โอเคนะครับ มาถึงใน อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างตารางและการสร้างกราฟเชื่อม Excel นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของพื้นฐานการตั้งค่าหน้ากระดาษ การปรับเป็นเซนติเมตร ระยะขอบ ระยะห่างระหว่างบรรทัด ฟอนต์ สไตล์ การสร้างจดหมายเวียนนะครับ การฝังฟอนต์ลงในตัวไฟล์เอกสารนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อ อี พี ที่ผ่านมาเราก็เรียนในเรื่องของการแปลง Word เป็น พี ดี เอฟ ไปแล้วจากการเซฟนั่นเองนะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่อง อ๋อ ลืมไปการสร้างหนังสือราชการแล้วก็หนังสือของหน่วยงานเนาะ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงถ้าสมมติน้องๆอยากรู้ว่า เอ๊ะ หนังสือราชการหรือหนังสือตามหน่วยงานเนี่ยมันมีการเว้นเว้นเท่าไหร่นะครับ ระยะห่างเท่าไหร่ก็สามารถดูใน PowerPoint ได้ ซึ่งพี่แปะไว้ในบทเรียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาสร้างตารางนะครับ แล้วก็การสร้างกราฟนะครับ เชื่อมนะครับ ในตัวตัว Word นะครับ ซึ่งเห็นหลายคนบอกว่า เอ๊ะ การสร้างกราฟต้องไปสร้างใน Excel อย่างเดียวนะฮะ ก็ Word สามารถทำได้ เพราะ Word กับ Excel เนี่ยมันเชื่อมหากันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดนะครับ ตัวไฟล์ขึ้นมาเลยเนาะนะครับ พี่ก็จะไปที่ เปิดตัวเอกสารใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อไปนี้นะครับเราก็จะสร้างตารางนะครับผมในตัวของ Word นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่เมนูอะไรลูก เมนูแทรกตรงนี้นะครับ เมนูแทรกตรงนี้นะ ซึ่งในเมนูแทรกตรงนี้มันจะมีคำว่าตารางอยู่นะครับ ใน Word จะมีการสร้างตารางได้สองแบบ หนึ่ง ตารางที่เป็นของ Word โดยตรงนะครับ ก็คือจะเป็นตารางแค่ใส่ข้อมูลเท่านั้นแหละ แต่ถ้าน้องๆบอกว่าอยากได้ตารางที่มันสามารถคำนวณได้ หรือทำเป็นตัว ชาร์ตแผนภูมิได้นะฮะก็ต้องสร้างจากตารางที่เป็นจาก Excel นะครับอ่าเราก็เลือกดูตรงนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เรากดตรงตารางปุ๊บเราสามารถเลือกคอลัมน์หรือจำนวนแถวได้นะครับ จากตัวเลือกที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้เป็นการสร้างตารางแบบ Word นะครับพี่ก็เลือกไป มันก็จะเป็นตารางแบบนี้ให้นะฮะซึ่งตารางพวกนี้นะครับ พอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องๆสังเกตดูนะ มันจะมีนะครับ ตรงนี้มาให้นะครับ แถบเครื่องมือเฉพาะของตารางขึ้นมาให้เลยนะครับ มันจะมีอยู่มาสองแถบนะครับ ก็คือแถบออกแบบกับแถบโครงสร้างนะครับ ในแถบออกแบบเนี่ยนะครับนี่นะฮะ มันก็จะมีตัวเลือกมาให้เราเลือกนะครับ สไตล์ของตารางสีของตารางมาให้เราเลือกอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ มีพวกเส้นขอบนะครับว่าหนาเท่าไหร่สไตล์เป็นแบบไหนสีเส้นเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมาดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ กับอีกอันหนึ่งคำว่าเค้าโครงนะครับ เอ๊ะ ตรงเค้าโครงเนี่ยมียังไงบ้างนะครับอ่ะถ้าเป็นในตารางลูกนะ ในตารางนะครับ ถ้าในเมนูของเค้าโครงนะครับมันจะมีมันจะมีฟังก์ชันในการวาดตารางลบเส้นตารางนะครับหรือว่าแทรกตารางนะครับในแต่ละช่องแต่ละคอลัมน์มาให้นะครับมันก็จะมีการแยกเซลล์นะครับมาให้เราด้วยแยกตารางมีฟังก์ชันการปรับ ความกว้างให้ตารางมาความสูงของแต่ละคอลัมน์ก็มานะครับแล้วก็มีโหมดที่แบบถ้าเราอยากจะให้ตารางทุกช่องมันเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแถวหรือคอลัมน์เนี่ยก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้นะฮะหรือจะเป็นในส่วนของรูปแบบนะครับการจัดวางทิศทางของตัวอักษรต่างๆนะครับอันนี้นะครับมันจะเป็นการจัดวางนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยให้ชิดขอบบนตารางนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นชิดกึ่งกลางตารางนะครับส่วนอันนี้จะชิดขอบล่างของเส้นตารางนะฮะส่วนทางด้านซ้ายมือสุดตรงนี้ก็จะเป็นจัดซ้ายนะครับตรงกลางก็จะเป็นจัดกลางนะฮะแล้วตรงท้ายขวามือสุดก็จะเป็นจัดขวามือสุดนะฮะระยะขอบก็มีนะครับผมนะฮะแล้วก็มีเมนูหนึ่งที่เราจะใช้อยู่กันบ่อยๆนะครับก็คือน้องๆเคยสังเกตเห็นไหมในเมนู Word ใน Word นะพอเราสร้างตารางปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะไปอีกหน้าหนึ่งนะครับอ่าเราก็จะ enter ตารางลงไปใช่ป่ะมันก็จะมีตารางขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งแต่เราก็ต้องไปนั่งทำหัวตารางเนี่ยเพิ่มนะครับจริงๆน้องน้องๆไม่ต้องนั่งทำหัวตารางเพิ่มเดี๋ยวเราจะมาใช้เมนูทำซ้ำเอ่อซ้ำแถวแถวส่วนหัวตรงนี้นะครับเราจะมาใช้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราก็ลองสร้างตารางแล้วก็พิมพ์เนาะเป็นหัวตารางนะครับสมมติว่าพี่พิมพ์หัวตารางเป็น A B C D F G H I นะครับก็ J นะฮะซึ่งอันเนี้ยพี่ก็ตีต่างว่าอันนี้มันคือหัวตารางแล้วกันเนาะนะครับจัดการหน่อยนะ ให้ใหญ่นะแล้วข้างล่างมันก็คือเป็นตัวเนื้อหา ตรงนี้ อ่า ทีนี้พอเราบอกว่าเอ้ยเนี่ยตารางเนี่ยเมื่อกี้มันไม่เท่ากันเลยทำไมมันแบบ มันอิเละเขะขะอย่างเงี้ยนะเด็กๆครับเมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยในเมนูเค้าโครงเนี่ยมันมีการกระจายแถวกับกระจายคอลัมน์อยู่ใช่ป่ะถ้าเราบอกว่าเราอยากจะให้คอลัมน์แต่ละคอลัมน์เนี่ยตั้งแต่ A ถึง J เนี่ยมันมีขนาดเท่ากันเราก็ทำเพียงแค่ไฮไลท์ตัวสีดำนะครับแล้วเราก็มาเลือกนะครับตรงเมนูเค้าโครงนะครับแล้วก็คำว่ากระจายแถวตรงนี้ได้เลยนะฮะเออกระจายคอลัมน์ครับลูกพูดผิดกระจายคอลัมน์เห็นไหมสิ่งที่ตามมาก็คือ ตัว Word เนี่ยมันจะจัดคอลัมน์ทุกคอลัมน์เนี่ยให้เท่ากันเลยนะครับให้เท่ากันนะฮะ ต่อมานะครับ อีกอันหนึ่ง เราก็บอกว่าเราจะทำไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆสมมุติเราเพิ่มตารางยาวมาก พี่กดแท็บนะลูกเนี่ยกดปุ่มแท็บเนี่ยมันจะสร้างตารางยาวไป นะครับสมมุติว่าตารางเรามีอีกหน้าหนึ่ง นะครับมีอีกหน้าหนึ่งนะ มีส่วนอีกหน้าหนึ่งซึ่งมันก็มีข้อมูลเนี่ยมาเรื่อยๆเลยข้อมูลข้อมูลตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะยาวมาเลยสมมตินะมันก็มีข้อมูลไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็เข้าหน้าใหม่แล้วมันก็มีข้อมูลใหม่นะข้อมูล ข้อมูล แล้วสังเกตดูเห็นไหมตรงนี้มันจะมีหัวตารางหัวตารางคือที่พี่ไฮไลท์ไว้นะครับ พี่ไฮไลท์ไว้พี่ใส่สีเป็นสีส้มแต่ข้างล่างอีกหน้าหนึ่งมันไม่มีหัวตารางพอเวลาเราพิมพ์เนี่ยใครดูเอกสารอีกหน้าหนึ่งก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเนี่ยมันคือช่องอะไรมันคือช่องที่มีความหมายว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะสมมุติเรากด คอนโทรล พี เพื่อจะพิมพ์อ่ะน้องๆสังเกตดูเห็นไหมอ่ะแค่เนี้ยอ่ะถ้าเราพิมพ์เอกสารมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เอกสารฉบับแรกจะมีคำมีหัวตารางสีส้มแต่เอกสารฉบับที่สองเนี่ยมันจะไม่มีเราก็เลยบอกเอ้ยเราก็คิดถ้าสมมุติเรามานั่งพิมพ์เองอีกอย่างเงี้ยอ่ะถ้าสมมติว่าเรามีข้อมูลเพิ่มอย่างเงี้ยแล้วตารางอ่ะมันขยายลงมาอีกมันก็จะดันข้อมูลของอันเดิมเนี่ยนะไปแทนที่ตรงนี้หัวตารางที่เราพิมพ์ขึ้นเองมันก็จะทำให้หัวตารางของหน้าที่สองอ่ะก็จะล่นลงมาเรื่อยๆล่นลงมาเรื่อยๆมันก็จะไม่ได้อยู่ตรงบรรทัดแรกของของหน้ากระดาษจริงๆมันต้องอยู่บรรทัดแรกของหน้ากระดาษวิธีแก้ไขนะลูกเขาจะเป็นวิธีการ ใช้เครื่องมือนะครับการทำซ้ำหัวตารางนะครับก่อนที่เราจะทำซ้ำหัวตารางเราต้องมาไฮไลท์ก่อน ไฮไลท์หัวตารางก่อนนะครับจากนั้นเด็กๆมาใช้ตรงนี้ฮะ ใช้เมนูที่เขียนว่าเค้าโครงนะครับตรงนี้เลยกดคำว่าเค้าโครงลูกนะครับ มันจะมีเมนูอันนี้ลูกมันจะมีเมนูที่เขียนว่าทำซ้ำแถวส่วนหัว ให้เรากดทำซ้ำแถวส่วนหัวครับไปทีนึงนะครับ แล้วไปสังเกตดูอ่าตัว Word เนี่ยมันจะทำข้อมูลมาให้เราเลยมันจะทำหัวให้แต่ไหมถึงแม้ว่าดูนะถึงแม้ว่าเห็นนะอ่าเราจะมีข้อมูลจากช่องเนี้ยเกินลงมาปุ๊บนะฮะมันก็จะดันช่องถัดไปลงไปเรื่อยๆแต่มันจะล็อกหัวตารางไว้ให้เรา นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการทำตารางแล้วก็เทคนิคง่ายๆเนาะนะครับอ่ะต่อไปการเป็นการแทรกตารางอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือการแทรกตารางจาก Microsoft Excel มานะครับ เราก็ไปที่เมนูแทรกนะครับเลือกตารางนะครับมันจะมีบรรทัดหนึ่งที่เขียนว่าแทรกตารางนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็วาดตารางแบบนี้แล้วก็กระดาษคำนวณ Excel นะครับเรามาเลือกคำว่ากระดาษคำนวณ Excel ลูก แล้วสังเกตดูดีๆมันเกิดอะไรขึ้นอ่า taskbar ด้านบนเนี้ยมันจะเปลี่ยนจาก Word เมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินใช่ป่ะมันจะเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวซึ่งเป็นของ Excel แล้วตัวตารางตัวนี้ก็จะเป็นตารางของ Excel ซึ่งเราสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนกับ Excel เลยนะครับทำได้ทุกอย่างเหมือนกับ Excel เลยก็คือพิมพ์ข้อมูลลงไป นะครับพิมพ์ข้อมูลลงไปแบบนี้ นะพิมพ์ข้อมูลลงไปแบบนี้ แบบนี้ หรือทำหัวตารางทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะเอาไว้ไว้คิด สมมติเราทำเป็นหัวตาราง A หัวตารางกอไก่ ขอไข่หัวตารางอ่ะเด็ก นี้ ฮะ นี้เนาะเราก็ยืดตาราง แต่มันจะมี แบบนี้ เราก็ทำเป็นตารางก่อน นะครับ แล้วเราก็ไปสร้าง ใส่ขอบให้หมด ใส่สี ตารางใน Excel ก็เราก็จะไปเรียนรู้ในในบทของ Excel นะครับในบทของ Excel เนาะนะครับอันนี้เป็นของ Word นะครับซึ่งเราสามารถไอ้พวกนี้มันสามารถทำไมเขาถึงเรียกว่าตารางการคำนวณก็คือสมมุติว่าเราต้องการทำตารางอ่าเขาเรียกว่ารายการรายการเนาะ รายการค่าใช้จ่ายนะตรงนี้ก็จะเป็นรายการ รายการอันนี้เป็น จำนวน นี้เป็นราคานะครับแล้วก็เป็น รวมตรงนี้ เราบอกว่าใน Word เนี่ยมันจะคำนวณให้ไม่ได้ถ้าเราจะคำนวณคือเราต้องคำนวณเองใช่ไหมซึ่งบางทีเราก็ขี้เกียจใช่ป่ะเออแล้วบางทีแบบเฮ้ยถ้าเราคำนวณเองมันอาจจะพลาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็มาใช้นะครับตัวคุณสมบัติของตารางคำนวณที่อยู่ใน Excel ซึ่งมันแทรกเข้าไปใน Word ได้อ่ะเราก็พิมพ์เป็นอ่ะรายการอะไรนะ ซื้ออ่ะสินค้า A นะครับสินค้า A เนาะ สินค้า B อ่ะ เอ้าเปลี่ยนสิ สินค้า B นะครับจำนวนเท่าไหร่ลูกจำนวนอ่ะ C ราคาชิ้นละสิบอ่ะรวมเป็นเท่าไหร่ฮะ รวมเป็นเท่าไหร่ อ่าใช้ใช้วิธีการยังไง ใช้วิธีการยังไงเราก็ใช้วิธีนี้เท่ากับ นี้คูณกับนี้กด enter นะครับ ลากลงมาเนาะ สินค้า B เป็นห้าราคายี่สิบ แล้วเราบอกว่าเราจะรวมนะครับ รวม รวมอุ้ย รวม เราก็รวมลงมา นะส่วนในการคำนวณเนี้ยเดี๋ยวน้องๆไปเรียนในบทของ Excel เนาะเราก็จะได้มาแล้วตารางทีนี้ตารางใน Excel นะมันจะเป็นแบบนี้ลูกพอมันมาอยู่ใน Word เนี่ยมันจะมีขอบตารางอยู่ใช่ไหม เนี่ยเราต้องรูดให้มันพอดี พอดีขอบของมัน นะครับพอดีขอบของมันเพราะว่าไม่งั้นอ่ะถ้าเรารูดเลยไปเกินเนี่ยพอเวลามันไปแสดงใน Word เนี่ยมันจะมีขอบ เขาเรียกว่าอะไรนะขอบจางๆอยู่ในนั้นเนี่ยนะสมมติพี่พี่รูดอย่างเงี้ยไป เนี่ยนะแล้ววิธีการที่จะกลับไปหน้า Word เราแค่เอาเมาส์มาคลิกข้างนอกตารางเห็นไหมแล้วสังเกตเห็นไหมมันจะมีขอบที่เป็นสีตารางสีเทาๆติดมาด้วยนะครับเราก็ วิธีการเราก็แค่หดเอาเฉพาะที่เราต้องการเท่านั้น นะครับหดเอาเฉพาะที่เราต้องการ แค่นี้แล้วก็คลิกข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นตารางมาให้แล้วส่วนตัวอักษรเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขในในตัวตัว Excel ตรงนี้ได้เลยเช่นเราบอกว่าเราจะใช้ ที เอช สารบัญใช่ไหม เราก็ไปเลือกเปลี่ยนเป็น ที เอช สารบัญ เห็นไหมมันก็จะเป็น ที เอช สารบัญเป็น new มาให้เรา นะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากตารางทางด้านบนที่เป็นของ Word คือถ้าเราจะให้มันคำนวณเนี่ยมันคำนวณไม่ได้เพราะมันเป็นตารางแค่ใส่ข้อมูลแต่ถ้าเราอยากจะให้มันคำนวณเนี่ยเราก็ไปแทรกนะครับตารางจาก Excel เนี่ยใส่เข้ามานะครับ เนาะอ่ะต่อมาต่อมาเราบอกว่าอันนี้เนาะพี่บอกว่าเราจะทำเป็นแผนภูมินะครับแผนภูมิใน Word เนี่ยมันทำแผนภูมิได้นะครับใน Word มันทำแผนภูมิได้อยู่แล้วนะครับวิธีการนะครับเราก็แค่ไปเลือกตรงเมนูแทรกอย่างนี้เนาะเมนูแทรกทางด้านบนนะครับ แล้วก็ย้ายมาดูตรงนี้ครับไอคอนแผนภูมินะครับอ่ะเด็กๆกดที่ไอคอนแผนภูมิครับไอคอนแผนภูมิมันจะมีแผนภูมิมาให้เราเลือกก่อนเนาะ ถ้าแผนภูมิใน Word อ่ะพี่ก็เอาแผนภูมิธรรมดาก่อนเป็นแผนภูมิแท่งนะครับจากนั้นกดตกลงให้นักเรียนลองสังเกตดูมันจะมีตารางนะครับใน Excel เนี่ยขึ้นเป็น pop up มาด้วยนะครับใน Excel เนาะแล้วมันก็จะมีแผนภูมิขึ้นมาให้อ่าให้น้องๆสังเกตดูตรงนี้มันจะมีเป็น pattern ของมันเลยนะเป็น pattern ของมันเลยนะครับ ไอ้ประเภทที่เป็นเขียนว่าหนึ่งประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับเห็นไหมน้องๆมันคือกลุ่มของข้อมูลลูกกลุ่มของข้อมูลแล้วแล้วตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนชื่อได้เราจะเป็นสินค้า A สินค้า นะครับสินค้า A นะครับ แล้วก็ลื่นลงมา แล้วก็เป็นสินค้า B สินค้า B เอา B สิ สินค้า C A B C D สินค้า D นะฮะอ่ะนี่เนาะข้อมูลอ่ะอาจจะเป็นอะไรครับอ่าเดือนเนาะเดือนอ่ามกราคมข้อมูลการขายเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม นะลูกอ่ะ เห็นไหมสังเกตดูเห็นป่ะเออตัว แผนภูมิมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเขียนนะเราอาจจะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ก็ได้ ใช้ได้หนึ่งร้อยอันนี้เป็นสินค้าได้ ห้าสิบสองอันนี้ได้เป็นแปดสิบเก้าอันนี้ได้เป็นอาจจะเป็นเท่าไหร่เดียวนะสิบนะ อันนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์อาจจะยอดตกนิดนึงเหลือแปดสิบห้าอันนี้อาจจะยอดขึ้นเป็นเจ็ดสิบแปดนะครับอันนี้อาจจะเป็นหกสิบสาม ครับอันนี้ที่อาจจะเป็นยี่สิบสี่นะครับเดือนมีนาก็อาจทะลุไปอีกอันหนึ่งนะครับนี้เนาะ สี่สิบ ห้าสิบห้าหกสิบแปดอย่างนี้เห็นไหมเราก็จะได้แผนภูมิมาอ่ะแล้วถ้าเราทำแผนภูมิเนี่ยใน Word เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับน้องๆครับนี่มาดูตรงด้านบนในเมนูแผนภูมินะลูกพอเวลาเราทำเสร็จเอ่อเราทำแผนภูมิมันจะมีเครื่องมือเฉพาะแผนภูมิขึ้นมาให้มันจะมีอยู่สองแท็บก็คือแท็บออกแบบกับแท็บรูปแบบนะครับแท็บออกแบบก็คืออะไรลูกมันก็จะเกี่ยวกับพวกรูปร่างของแผนภูมิสีของแผนภูมิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับเลือกได้ข้อคำนึงของการทำแผนภูมิก็คือเราจะต้องเลือกเลือกสีพื้นผิวอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูง่ายสะดุดตาแล้วก็ดูแล้วมันดูแบบสบายตาอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกตรงนี้หรือใครจะเปลี่ยนสีมันก็จะมีชุดสีมาให้เราเลือกนะครับเป็นแบบนี้เห็นไหม ชุดสีก็สามารถเลือกตรงนี้ได้หรือจะเป็นแค่สีแบบไฮไลท์เอาก็ได้อย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะพี่ก็เลือกชุดสีเป็นชุดสีนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะเราอยากจะสลับข้อมูลเราบอกว่าสินค้า A B C D อย่างเงี้ย เเราอยากจะให้เป็นแบบว่าเฮ้ยสินค้า A ไปเป็นสีเขียวสินค้า B ไปเป็นสีฟ้าสินค้า C ไปเป็นสีเหลืองนะครับเราก็จะมาใช้ตัวนี้ สลับแถวกับคอลัมน์ก็คือเราจะมาสลับเอามกราเนี่ยนะฮะมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วก็เอาตัวสินค้าไปอยู่ตรงนี้แทนนะครับอ่ะลองกดดู เห็นไหม มันก็จะเป็นแผนภูมิที่ยังไงฮะแบ่งเป็นสีนะครับเห็นไหมสีนี้เป็นสินค้า A B C D แล้วก็เอาเดือนนะครับมาใส่ตรงนี้แทนนะครับเห็นไหม แล้วก็จะแบ่งเป็นสีๆว่าอันนี้คือเดือนเอ่อสินค้า A B C อย่างเงี้ย A B C อย่างเงี้ยนะครับ แต่ค่าเนี่ยตรงนี้มันก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะเออเราก็ต้องไปทำให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม โอเค แต่ถ้าเราจะเลือกเป็นชนิดของแผนภูมิเราสามารถมากดตรงนี้ได้เนาะ ทีนี้ตรงชนิดแผนภูมิเนี่ยนะครับ เราต้องไประลึกถึงตอนที่เราเรียนแผนภูมิว่าถ้าเป็นแผนภูมิแท่งมันจะต้องมีข้อมูลอะไรกับข้อมูลอะไรมานะครับ ในตารางเนาะ แผนภูมิวงกลมจะต้องมีข้อมูลอะไรกับข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาคลิกทางด้านนอกกระดาษครับ เราก็รอคลิกด้านนอกกระดาษนิดนึงแล้วก็กดปิด pop-up นี้ไปนะครับ เราก็จะได้แผนภูมิมาแล้วตรงนี้เนาะ ซึ่งแก้แก้ไขได้หมดเลยนะครับ แก้ไขได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปเรียนในในการสร้างแผนภูมิในของ Excel เนาะ มันก็จะมีบอกนะครับว่าจะแก้ชื่อตรงนี้จะเพิ่มตรงข้อมูลตรงด้านหน้า แนวด้านหน้า แนวด้านหลังเนี่ยยังไงนะครับผม โอเคเนาะ วันนี้ก็ อี พี นี้ก็หมดไว้สำหรับเพียงเท่านี้นะครับ